วัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่จ๋ามาทำดูกหมูทอดน้ำปลา ส่วนผสมง่ายๆ เดี๋ยวเรามาแลกันเลยนะ แม่จ๋าจะใส่น้ำปลา แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำเปล่าไปนะคะ ประมาณสัก 3 ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยขาวนะคะ คลุกนะคะ เนี่ย อย่างนี้ หมักถุงไว้ก่อนนะ นี่ทุกคนเออ ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ ประมาณนี้นะคะ เอามาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ มันนะคะ แม่จ๋าจะใช้อุณหภูมิประมาณ 360 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ หรือว่าประมาณสัก 180 องศาเซลเซียสประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวจะตั้งเวลาไว้ 15 นาทีก่อนนะคะ ไม่สุกพันพรือเดี๋ยวค่อยมาแลอีกรอบนะ ครบเวลาแล้วนะคะ นี่ น่ากินมากทุกคนเนอะ ดูกหมูทอดน้ำปลานะคะ น่ากินทุกคนเนอะ อร่อยมาก